โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมนะฮะก็วันนี้ผมจะมาแนะนำอนิเมะอนิเมะใหม่ของเดือนนี้เลยนะครับก็อนิเมะที่มีชื่อว่า Tonikaku Kawaii นั่นเองนะครับผมนะหรือแปลเป็นไทยก็คือ ภรรยายังไงของผมก็น่ารักนั่นเองนะครับผมนะโอ้โทษทีครับผมลืมแนะนำตัวนะครับสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องYukina TH นั่นเองนะครับผมนะใครที่ชอบคลิปแนวแนะนำอนิเมะแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดลิ้นพันหรือแบบพูดติดขัดก็ขอโทษด้วยนะครับผมนะฮะโอเคไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับแนวโรแมนติกนั่นเองนะครับผมนะก็พระเอกกับนางเอกก็แต่งงานกันได้เองนะครับผมยังไม่ทันอะไรเลยนะฮะก็เดี๋ยวเรื่องมันก็คือแบบแบบก็มีพระเอกนะครับตอนเด็กๆนะฮะมันก็ย้อนให้เห็นนะครับว่าแบบพระเอกโดนร้องแต่เด็กนะครับว่าทำไมถึงชื่อนาสะนะก็เป็นแบบ สมัยนั้นอะเดี๋ยวคำว่านาสะทุกคนก็นึกถึงนาซาใช่ไหมล่ะผมก็เป็นการบินนะครับผมนะหรือ จรวดอวกาศนั่นเองนะครับผมพระเอกเดี๋ยวก็เลยถูกเยาะเย้ยตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเขาก็แบบต่อจากนั้นคือแม่งแบบก็ตั้งใจเรียนแบบโอ้โหหนังสือแม่งเต็มแบบตั้งใจเรียนเพื่อไม่ให้ที่ใครมาเยาะเย้ยได้เลยนะครับผมนะตัดฉากมาอีกทีนะครับผมนะตอนที่พระเอกโตแล้วนะฮะตอนนี้พี่แกก็อยู่แบบมัธยมต้นปี3นั่นเองนะฮะพี่แกก็จะสอบเข้าโรงเรียนดังๆนั่นเองนะครับผมนะระหว่างเดินไปเนี่ยก็ได้เจอกับนางเอกนั่นเองที่กำลังแบบแดกกาแฟอยู่นั่นเองนะครับตอนที่พระเอกเห็นนางเอกนะครับพระเอกก็เลยแบบโอ้โคตรน่ารักเลยอ่ะก็จะเข้าไปจีบนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นรักแรกของพระเอกเลยเองนะครับผมนะตอนที่กำลังเข้าไปจีบนะครับไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเว้ยไอ้เหี้ยโดนรถชนไอ้สัสแต่ความจริงแล้วพระเอกไม่ได้โดนชนแบบจังๆเลยนะครับผมนะแต่นางเอกมารับแทนอ่ะโคตรหล่ออ่ะเรื่องนี้นางเอกแบบใจชิบหายเลยเว้ยฉากที่พระเอกโดนรถชนนะครับผมนางเอกก็ได้จากไปนั่นเองนะครับผมมึงดูไอ้เหี้ยพระเอกแม่งมันยังมีแรงลุกขึ้นมาไปตามนางเอกเลยเว้ยเดี๋ยวมึงดูทุกคนฉากเนี้ย
わけでさよならお兄さん。ああ、待って。
เห็นไหมทุกคนกูบอกแล้วไอ้ที่นี่แม่งไม่ใช่คนสัตว์คนบ้าอะไรโดนรถชนเขาบอกให้พักไอ้สัตว์ไอ้ที่นี่แม่งไปเดินไปตามผู้หญิงไอ้เหี้ยเห็นนะพระเอกก็เดินตามนางเอกแม่งก็เดินตามมาถึงนางเอกนะครับผมเดี๋ยวก็เป็นแบบจุดรับคนรถบัสขึ้นรถบัสนั่นเองนะครับผมนะนางเอกกับนางเอกก็ได้คุยกันนะครับจากนั้นนะครับผมอาการพระเอกที่โดนรถชนก็ได้กำเริบขึ้นนั่นเองนะครับผมนางเอกก็จะออกไปเรียกคนมาช่วยนั่นเองนะครับผมจากนั้นนะครับพระเอกของเรานะก็ได้ทำการใช้แรงเงือกสุดท้ายนะครับลุกขึ้นมาหานางเอกนะครับได้บอกกับนางเอกว่า
君が好きです。君とはついさっき出会って、僕は名前さえ知らないけれど、だからこそ僕と付き合ってくれませんか？
นางเอกก็ได้ตอบนั่นเองนะครับว่าได้สิถ้ายอมแต่งงานนะฮะจะยอมคบด้วยนั่นเองนะครับผมนะโอ้สุดยอดไปเลยนะเรื่องนี้นะก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลยนั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะก็สำหรับเรื่อง Tonikaku Kawaii นั่นเองนะครับผมนะครับก็เรื่องนี้ก็พระเอกก็เริ่มมาไม่ทันอะไรก็แต่งงานเลยนะครับก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ กดให้ผมหน่อยนะครับผมนะก็ไปเล่นของคลิปหน้าเลยนะครับก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีนะครับผมจ้าเน่บ๊ายบายครับผม
雫胸の空君のこと愛する君のことして君のこと君のこと私の夏空。